สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับอีปุ๊ก ฟิชชิ่งอีกแล้วนะคะ วันนี้เราพามาพบกับตัวนี้เลย B6 นะคะ ตัวนี้เป็นงานไม้ประดู่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ตัวนี้เป็นงานไม้ประดู่นะคะ รางเป็นอลูมิเนียมนะคะ ยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนช่วงชัก หกสิบห้า ทิ้งปลาย สี่สิบห้า นะคะ ปีกจะเป็นสแตนเลสแบบนี้นะคะ ตัวนี้ปีกยาวอยู่ที่ สี่สิบ เซนนะคะอ่ะเราให้ไปพร้อมกับ ไกกล่องสแตนเลสแบบมีเซฟนะ ตัวนี้นะเราให้ไปพร้อมกับตัวนี้เลยนะคะ แล้วก็ในรางเราฝังแม่เหล็กไปให้นะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นงาน สอง ระบบในราคา หนึ่งหกเก้าเก้า ส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม ลูกค้าจะได้อะไรไปบ้างนะคะ ยางนะคะ ลูกค้าจะได้ไปสองชุดนะคะ ตัวนี้งานหาปลาตัวนี้งาน สอง ระบบมัดสำเร็จไปพร้อมกับไกที่สำหรับใช้งาน สอง ระบบ หรือใช้งานกับลูกเหล็ก ห้า มิลของเรานั่นเองนะคะอ่ะแล้วเราให้ไปพร้อมกับลูกดอกปกติเราได้หนึ่งใช่ไหมวันนี้เราให้ไปเลยสองลูกนะคะอ่ะแล้วก็ให้ไปพร้อมกับลูกเหล็กขนาด ห้า มิลตัวนี้เราให้ไปเลย สามสิบ ลูกนะคะ แล้วก็ยังมีชุดท่อพัน พี อี นะคะ พร้อมขา จับท่อตัวนี้ให้ไปครบชุดพร้อมใช้งานตัวนี้ในราคา หนึ่งหกเก้าเก้า ส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ เดี๋ยวเราไปเทสกัน ชั้นสองเลย นะคะ นั่น อ้าว ปลาอยู่นี่แล้ว เป็นไงบ้างคะ B6 นะคะ งานไม้ประดู่แบบนี้นะคะ ตัวนี้นะ หนึ่งหกเก้าเก้า ส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม อ่ะ ให้นี่ผลงานเขา ชึบ นี่ อ่าอันนี้ผลงานเขาเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ปีกสแตนเลสแบบนี้เลยนะคะ สนใจรับทักแชทหรือโทรหาอีปุ๊ก ฟิชชิ่งได้เลยจ้า